ต่อไปครับข้อที่5ครับข้อ5ไปต่อครับทุกคนครับข้อ5ถ้า x เป็นครึ่งหนึ่งของ y และผลรวมของเลข5จำนวนเรียงกันมีค่าเท่ากับ y แล้วเลขจำนวนที่มากที่สุด เท่ากับข้อใดช้อยก็มี x ส่วน5บวก2ช้อยมี x ส่วน5บวก3 2x ส่วน5บวก2แล้วก็ 2x ส่วน5บวก3มาดูข้อนี้ครับข้อนี้หลอกตาพวกเรานิดเดียวแบบนี้ไม่รู้เลยค่ะน้องเตยน้องเตยครับหรือคนอื่นครับที่กำลังฟังอยู่นะครับดูที่อาจารย์ไฮไลท์คำนี้ครับน้องเคยเห็นคำนี้ที่ไหนครับถ้าใครมีหนังสืออาจารย์แก๊ปอยู่นะครับเปิดหนังสือเรื่องที่เป็นจำนวนเรียงกัน จำนวนเรียงกันนี่ฮะจำนวนเรียงกันนะครับอาจารย์แก๊ปกำลังดูอยู่ว่ามีหนังสืออาจารย์แก๊ปอยู่ในนี้ไหม ไม่น่ามีไฟล์หนังสือนะ นี่คือเรื่องจำนวนเรียงกันนะครับ ใครเยี่ยงนึกไม่ออกอีกนะเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ ใครที่เคยติวกับอาจารย์แก๊ปจำนิ้วอาจารย์แก๊ปได้ไหมครับนะนิ้วอยู่ไหนวะเดี๋ยวอาจารย์หาก่อนจำนิ้วอาจารย์แก๊ปได้ไหมครับบางคนบอกนิ้วไหนวะนี่อ่ะมาดู เดี๋ยวให้ดู ทุกคนจำนิ้วอาจารย์แก๊ปได้ไหมครับนี่ครับ นี่หนังสืออันนี้เป็นหนังสือที่ใช้ติวคอร์สสดนะครับนะน้องต้องมีทุกคนนะฮะถ้าใครเคยติวนะครับ นี่ น้องจำนิ้วอันนี้ได้ไหมครับ จำนวนเรียงกันใครอยู่ในกลุ่มลับนี่ทำข้อนี้ไม่ได้ตีตายเลยนะครับจำนวนเรียงกันมีโจทย์ทั้งหมดกี่แบบ2แบบนะฮะมันจะมีตัวตรงกลางนะครับหาได้จะหาได้ตัวตรงกลางนะครับเพราะฉะนั้นที่อาจารย์ไฮไลท์ตรงนี้ใครมีหนังสือเล่มสีชมพู3 นิ้วนิ้ว3 นิ้วจำได้ไหมอ่ะหนังสือเล่มนั้นนะครับไปเปิดดูนะครับคำนี้นะผลบวกของจำนวนเรียงกันมีค่าเท่ากับ y น้องนึกดีๆครับขออนุญาตไม่ติวให้ แบบอธิบายละเอียดนะครับอาจารย์ขออนุญาตอธิบายอย่างนี้ว่าโจทย์แบบนี้มีด้วยกันที่2แบบถ้าโจทย์ให้ผลบวกของจำนวนน้อยกับจำนวนมากมาให้ทุกคนเอา2ไปหารแต่ถ้าโจทย์ให้ผลบวกของทุกตัวเรียงกันที่อาจารย์เรียกว่าโจทย์อื่นๆถ้าเป็นโจทย์อื่นๆให้น้องเอาตัวเลขเรียงกันไปหารนะครับอย่างข้อนี้เขาให้มาไว้ใช่ไหมครับเขาบอกว่าเลข5จำนวนเรียงกัน นะครับเลข5จำนวนเรียงกัน มันมีเลขอยู่5ตัวตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5มีเลขอยู่5ตัวเราจะเรียกตัวที่3ว่าตัวตรงกลางอันนี้พอจะไล่สเต็ปให้นะครับนะ พอนึกออกไหมครับนะใครที่เคยติวอาจารย์แก๊ปมาต้องนึกออกนะ วันนี้ขออนุญาตไม่อธิบายเพราะถ้าอธิบายนี่ ข้อที่เหลืออาจจะไม่ได้ติวแน่นะครับเรื่องจำนวนเรียงกันมันจะมีการหาตัวตรงกลางนะครับข้อนี้เขาเรียกว่าเป็นโจทย์แบบอื่นๆนะฮะให้น้องเอาตัวเลขที่โจทย์ให้มาคือ y หารด้วย5จำนวนเรียงกันหารด้วย5น้องจะได้ตัวตรงกลางมาทันทีทันใดนะครับ สมมติผลบวกของเลข5จำนวนเรียงกันเท่ากับ20อยากได้ตัวตรงกลางก็หารด้วย5ยิ่งน้องใครอยู่ในกลุ่มลับน้องก็เปิดดูเลยนะครับเรื่องจำนวนเรียงกันอยู่หน้าแรกๆเลยนะครับนะ <laughs> คิดถึงตอนที่ติวคอร์สยาวน้องเบนจำนิ้วได้ไหม เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง <laughs> ตอนนี้เป็นครูแล้วสบายแล้วน้องเบนเห็นไหม ถ้าเป็นครูแล้วไม่ต้องคิดอะไรนะครับนะคิดอย่างเดียวครับ <laughs> ครูจะสอนเด็กยังไงให้เข้าใจดีนะน้องเบน อ่ะมาตรงนี้นะครับตัวตรงกลางนะครับข้อนี้มันคือ5จำนวนเรียงกันเพราะฉะนั้นน้องต้องหารด้วย5หารด้วย5น้องจะได้ตัวตรงกลางนะครับ น้องก็มาดูว่าโจทย์มันถามอะไร ซึ่งไม่ได้ไกลตัวเลยครับน้องโจทย์ถามอะไรครับโจทย์ถามเลขที่มากที่สุดโจทย์ถามเลขที่มากที่สุดทุกคนครับทุกคนได้ตัวที่3คือ y ส่วน5ตัวที่มากที่สุดก็คืออะไรครับ บวกเพิ่มขึ้นไป2ตัว ตัวที่4น้องก็จะเป็น y ส่วน5บวก1พอได้ไหมตัวที่5น้องก็จะเป็น y ส่วน5บวก2ก็กระเถิบไปทีละตัว นะครับนึกภาพอย่างเช่นตัวตรงกลางน้องตอบ20ตัวถัดไปน้องก็ต้องเป็น21บวก1ตัวถัดไปน้องก็ต้องเป็น21บวก1เป็น22นะครับแต่ข้อนี้เขาแค่เล่นในที่เป็นตัวสัญลักษณ์ครับน้องบางคนเห็น y อะไร y วะเนี่ยบางคนเห็น x ด้วยเฮ้ย x มันเกี่ยวอะไรวะเนี่ยน้องใจเย็นๆการดูโจทย์น้องจะต้องหัดดูโจทย์ให้ขาดว่าเรื่องนั้นนะที่เขากำลังพูดอยู่มันเรื่องอะไรกันแน่นะครับอย่างเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับจำนวนเรียงกันขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้แล้วกัน จำนวนเรียงกันนะครับ นี่ขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้นะ ไปหาอ่านดูครับเรื่องจำนวนเรียงกันนะฮะอ่านเราได้ตัวตรงกลางมาแล้วโจทย์ถามตัวที่มากที่สุดนี่ไงครับ มากที่สุดอยู่นี่ นี่คือตัวที่มากที่สุดครับตัวที่5เพราะฉะนั้นตัวที่5ของเราจะได้เป็น y ส่วน5บวก2จริงๆเนี่ยมันจบแล้วครับ จริงๆเนี่ยน้อง มันจบแล้วคำตอบคือ y ส่วน5บวก2จริงๆมันจบแล้วครับทุกคนครับแต่เผอิญ โจทย์มันเล่นตลกกับเรานะครับเขาเรียกสวรรค์เล่นตลกนะฮะจะเล่นตลกอะไรเช่นนี้นะทุกคนครับช้อยมันไม่มี y ไงครับน้อง ช้อยมันไม่มี y มันก็เลยตอบไม่ได้ทันไหม แล้วคนบอกอ้าวช้อยมันมี x แล้วฉันจะเอา x มาจากไหนอะ นี่ครับ น้องก็ตามที่ให้เขาให้มาด้วยมาคำนวณด้วยครับ เขาบอกว่า x เป็นครึ่งหนึ่งของ y เอาเขียนตรงนี้นะ เขาบอก x เป็นครึ่งหนึ่งของ y คืออะไรอะ x เป็นคือเท่ากับ ครึ่งหนึ่งคือ1ส่วน2ของคือเครื่องหมายคูณครับ ของ y บางคนพอถึงตรงนี้เนี่ยน่าเสียดายครับบางคนบอกแล้วมันไปยังไงต่ออาจารย์แก๊ป ทุกคนเห็นคำว่าจบตรงนี้ไหมครับ มันจบแล้วน้องจะต้องมีหน้าที่เปลี่ยนจาก y เป็น x ให้ได้เพราะฉะนั้นน้องต้องหาว่า y ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เห็นไหมเราต้องหาให้ได้ว่า y ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราจะได้เอา y ที่เราได้เนี่ยไปยัดใส่นะฮะ เพราะช้อยมันไม่มี y นี่ตั้งหลักให้ดีนะครับช้อยมันไม่มี y มันก็เลยจะต้องหา y มาแทนให้ได้เพราะจริงๆเนี่ยมันจบแล้วทันไหมจริงๆตรงนี้มันจบตั้งนานแล้วนะครับนะ แล้วหนูจะหา y จากไหนล่ะนี่ครับ x เท่ากับ1ส่วน 2y แล้ว y เท่ากับเท่าไหร่ครับทุกคนครับ y เท่าไหร่ น้องคูณไฟ2ขึ้นไปครับคูณไฟ2ขึ้นไป เห็นไหมเพื่อให้เป็น y ตัวเดียวทุกคนช้าๆ2คูณไฟไปฝั่งนู้น2มันจะหารอยู่น้องคูณไฟขึ้นไปครับไฟขึ้นไปครับ2คูณ x ก็กลายเป็น 2x เพราะฉะนั้นครับสุดท้ายแล้ว y ของเรามีค่าเท่าไหร่ เนี่ย y ของเรามีค่าเท่ากับ 2x อันนี้จบจริงๆครับตรงไหนเป็น y เปลี่ยนเป็น 2x ทุกคนตรงไหนเป็น y เปลี่ยนเป็น 2x เพราะฉะนั้นเราก็เอา 2x ยัดเข้าไปใน y เราก็จะได้แบบนี้ออกมาครับตรงไหนเป็น y เปลี่ยนเป็น 2x ที่เหลือเหมือนเดิมส่วน5บวก2คำตอบข้อนี้เลยตอบ 2x ส่วน5บวก2ตอบช้อยข้อที่3ครับคำตอบข้อนี้ตอบช้อยข้อที่3ครับ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับน้องถ้าน้องไม่ใช่เอกคณิตศาสตร์เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าน้องอาจจะหลงทางในการทำข้อสอบได้แต่เราที่เป็นเอกคณิตศาสตร์เนี่ยอาจารย์เชื่อว่าเขาทำได้อยู่แล้ว คำถามที่สำคัญที่สุดคือ เราจะทำข้อสอบยังไงอ่ะ เราจะไปนั่งจำสูตรอย่างเดียวได้ไหม ซึ่งใครที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์แก๊ปจะบอกเลยว่า สูตรมันไม่สำคัญหรอกเท่ากับการดูโจทย์ให้เป็น เรื่องนี้หัวใจสำคัญที่สุดคือเรื่องจำนวนเรียงกันครับนี่น้องเห็นคำนี้ไหมครับถ้าวันสอบน้องสามารถสังเกตคำนี้ได้น้องจะนึกออกว่าจำนวนเรียงกันเราเคยทำข้อสอบแบบไหนไปบ้างเราเคยเจอโจทย์อะไรบ้างนะครับนะ เนี่ยถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ยอาจารย์แก๊ปเปิด ชี้ที่เป็นคอร์สให้ดูแล้วนะครับว่าจำนวนเรียงกันเนี่ยใครเคยติวกับอาจารย์แก๊ปจะต้องรู้จักทุกคนครับจำนวนเรียงกันไม่ว่าคอร์สสั้นคอร์สยาวหรือคอร์สออนไลน์จะต้องรู้จักครับนะเพราะบางทีมันไปประยุกต์กับโจทย์อื่นๆนะครับนะคำตอบข้อนี้คือ choice ข้อที่3นะครับนะไปต่อครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้นะครับถึงบอกว่า สูตรในคณิตศาสตร์เนี่ยถ้ามันไม่รู้มันก็ทำไม่ได้ แต่ก่อนที่น้องจะไปถึงสูตรเนี่ย น้องจะต้องดูโจทย์ให้เป็นก่อนครับ หัดมองโจทย์ให้ออกก่อนว่าโจทย์เรื่องนั้นโจทย์อะไร หลายครั้งที่เราไปทำข้อสอบสูตรเต็มเอวเลย สูตรรอบเอวเลยฮะแต่พอเจอข้อสอบเป็นไง สูตรไหนวะเนี่ย หาไม่เจอฮะสูตรไหนวะเนี่ยกูจะแทนสูตรไหนวะเนี่ยกูท่องมาแทบตายใช่ไหม ผู้เข้าสอบวิชา ภาษาอังกฤษมี12คน และผู้เข้าสอบวิชา วิทยาศาสตร์มีจำนวน80คน แล้วผู้เข้าสอบ วิชาภาษาอังกฤษเป็นร้อยละเท่าใดของจำนวนผู้เข้าสอบ วิชาวิทยาศาสตร์ นี่นิ่งนองตอบหนึ่งแล้วมาดูนะครับนะ คนในกลุ่มลับเนี่ยต้องตอบไวกว่าเพื่อนเพราะได้ชีตไปตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับนะโดยประมาณทุกศุกร์เนี่ยประมาณศุกร์เสาร์อาทิตย์อาจารย์แก๊ปจะอัพชีตแล้วนะครับอัพชีตลงไปน้องพยายามปริ้นออกมาทำก่อนนะครับเราจะได้เห็นปัญหาก่อนนะฮะนะครับอ่ะโจทย์ข้อนี้ครับ โจทย์เรื่องอะไรครับ เรื่อง ในกลุ่มลับนะใครทำไม่ได้ตีตายเลยนะครับ EP ที่7ไปดูเลยนะครับ EP ที่7พูดถึงเรื่องนี้ไว้นะครับ EP ที่7 EP ที่8อะนะครับ ดูเริ่ม EP ที่7เลยนะครับอาจารย์พูดถึงเรื่องนี้ไว้แล้วนะครับนะเรื่องอะไรเอ่ย นี่ เป็นร้อยละเท่าใดของ ต้องรู้จักโจทย์แนวนี้ครับ เป็นร้อยละเท่าไหร่ของถ้าเจอโจทย์นี้น้องจะต้องหาตัวหน้าหาตัวหลังให้เจอนะครับตัวหน้าอยู่ไหนครับเดี๋ยวขอไฮไลท์ให้ตัวหน้าคือผู้เข้าสอบวิชาภาษาอังกฤษนี่เรียกว่าตัวหน้าตัวหน้า ตัวหลังผู้เข้าสอบวิชาวิทยาศาสตร์นี่คือตัวหลัง เนี่ยคือเป็นร้อยละเท่าไหร่ของทำไงครับหน้าหารหลังคูณร้อยนะฮะ นี่หน้า หารด้วยหลังแล้วก็คูณร้อยนะครับ ลายมืออะไรวะเนี่ยเอาใหม่สินะหน้า หารด้วยหลังแล้วก็คูณร้อยนี่ครับ เนี่ยคือโจทย์นะครับ ถึงบอกไงท่องสูตรไปเท่าไหร่ถ้าดูโจทย์ไม่เป็นใช่ไม่เป็นครับนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องหัดดูโจทย์ให้เยอะนะครับหน้าหารหลังคูณร้อยอ่ะทุกคนช้าๆหน้าคืออะไรครับหน้าคือจำนวนผู้เข้าสอบวิชา ภาษาอังกฤษ12คน หารด้วยหลังหลังคืออะไรเอ่ย วิทยาศาสตร์80คนหน้าหารด้วยหลังคูณร้อยจับคูณร้อยจบแล้ว ทุกคนเริ่ม0ตัด0เห็นไหมต่อไป เลข8กับเลข12แม่4ตัดได้ครับทุกคนเริ่ม4 2 8 4 3 12เลข2กับเลข10 2ตัดได้2 1 2 2 5 10แม่ตัดฟับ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 เรียบร้อยเหลือแค่5คูณ3คำตอบคือ5คูณ3ได้15คำตอบข้อนี้คือร้อยละ15ครับตอบช้อยข้อที่1ครับ ฝนฟับเลย จบแล้ว คำตอบข้อนี้คือร้อยละ15ครับนะ <laughs> ในสารบัญอยากให้อาจารย์แก๊ปใส่เรื่องที่ติวของแต่ละ EP ใส่หัวข้อเรื่องใช่ไหม <laughs> เวลาลืมจะได้กลับไปทบทวนกว่าจะหาเจอนะครับ คือถ้าใส่ทุกบางทีมันคาบเกี่ยวไงนะครับ แล้วอีกอย่างนะถ้าใส่ครบทุกเรื่องเนี่ยน้องไม่เปิดดูครบทุกอันแน่นะฮะนะเดี๋ยวลองให้ทีมงานใส่ให้นะครับนะ <laughs> พอไปเปิดทวนแล้วมันหาไม่เจอใช่ไหมกูจะเอาเรื่องเนี้ยมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยนะ เดี๋ยวใส่ไว้ให้เดี๋ยวใส่ไว้ให้นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานลองไปดูที่ไม่ใส่กลัวตัวหนังสือมันเยอะนะครับกลัวพวกเราจะไปดูแล้วมันลายตานะครับ แค่นี้ก็ยังสารบัญอยู่ไหนคะบางคน <laughs> หาสารบัญไม่เจอนะครับที่ปักหมุดไว้ข้างบนแล้วนะฮะน้อยก็ต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับหลายคนจะบอกว่าโอ้ปี63ข้อสอบแม่งยากว่ะไม่เอาแล้วไปทำอย่างอื่นดีกว่าข้อสอบคัดคนไปสอบครูผู้ช่วยครับไม่ได้สอบคัดคนไปสอบซ่อมเพราะฉะนั้นข้อสอบมันไม่ได้ง่ายหรอกน้อยจะต้องเตรียมตัวให้ดีไม่ใช่ว่าตัวเองเพิ่งจบมาไปเจอข้อสอบปีแรกโอ้ยากกูไม่เอาแล้วไม่ได้ครับน้องจะต้องเตรียมตัวให้ดีเห็นข้อสอบปีนี้มันยากกลับมาใหม่เรายังพลาดตรงไหนวะเราต้องอ่านตรงไหนเพิ่มเติมเราต้องศึกษาตรงไหนนี่คือสิ่งที่คนที่ประสบความสำเร็จเขาทำกันนะครับต้องมีคำว่าได้อย่างเดียวชีวิตน้องผิดพลาดได้นะครับแต่อย่าผิดพลาดซ้ำนะเตรียมตัวต่อนะครับนะหรือใครอยากไปซื้อคอร์สออนไลน์เพิ่มติดต่อในช่องทางเพจไปได้เลยนะครับสามารถซื้อคอร์สออนไลน์ได้สามารถฝึกฝนไปกับพวกเราได้นะครับยุทธพงษ์ชัยติวเตอร์นะครับก็ติวโดยอาจารย์แก๊ปคณิตศาสตร์นะครับแล้ววิทยากรอื่นๆก็ติวรับผิดชอบในทุกวิชาน้องจะได้ทุกวิชานะครับนะสำหรับคอร์สออนไลน์นะครับก็สามารถติดตามกันได้นะครับนะ